เกมนี้ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันต้องใช้หลายทักษะนะฮะ ทั้งความแม่นยำในการปาลูกโป่ง เพราะมันจะมีลูกโป่งให้เราปาใช่ไหมครับ แล้วก็ภาพที่เป็นคำใบ้เนี่ยจะอยู่หลังลูกโป่ง เราก็ต้องปาให้ได้แบบเห็นภาพที่มันเป็นตัวเป็นตนมากที่สุดอะซึ่งการปาอะไม่ได้ลำบากเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่มันยากสำหรับเกมนี้ก็คือเกการจำชื่อไดโนเสาร์ เพราะว่าไดโนเสาร์เนี่ยเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่ผมไม่อินเลยนะฮะ คนที่อินก็คือเตตะวัน ซึ่งเตตะวันไม่ได้อยู่ทีมเรานะฮะ
ทีมผมเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องไดโนเสาร์เนี่ยคนที่เด่นเด่นออกมาเลยนะที่มีความรู้เรื่องไดโนเสาร์เยอะเนี่ยก็คือคุณเตตะวัน เพราะว่าเขาเนี่ยอยากเป็นสัตว์เลื้อยคลานตั้งแต่เด็ก เราก็เลยมั่นใจในตัวเขามากว่าเขาเนี่ยอยากเป็นสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์จริงๆ เราเลยให้เขาเป็นหัวหน้าทีมนะครับ
ในเกมนี้เนี่ยเราจะแบ่งคะแนนเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกเราจะวัดกันที่ความเร็ว ส่วนที่สองเนี่ยจะวัดกันที่ความถูกต้อง ก็ความเร็วเนี่ยหนึ่งคะแนน ความถูกต้องเนี่ยสองคะแนน ซึ่งถ้าขั้นตอนมันมีสองแบบนี้เราเลือกช้าแต่ชัวร์ดีกว่า เพราะว่าเรามีกูรูทางด้านไดโนเสาร์ เป็นกูรูที่สำคัญมาก
แล้วชื่อแต่ละชื่อชื่อไดโนเสาร์อะเนี่ย ฟาพาลาซอโลโลฟาอาลาอะแค่เนี้ยยังทำไม่ได้เลย
เราเจอแล้วเราจะเจอแล้วเราจะเจอแล้ว
เร็วเข้าเอาใจช่วยแล้วกันนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
เอออันนั้นแหละ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
และดูเหมือนว่าทั้งสองทีมจะเจอกับไดโนเสาร์ปริศนาแล้วล่ะครับ อย่าให้พลาดละพวกนาย
ไหนอะ
มาถึงรูปปั้นไดโนเสาร์ปริศนาแล้วจำชื่อแล้วก็กลับไปหาตัวอักษรให้เจอละสภาพของ Ranger ตอนนี้ทุลักทุเลจริง ๆ เลยนะครับแม่อย่าแย่งกัน
อุ้ยมันมากกว่านั้น
ไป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 ได้คำตอบแล้วก็รีบวิ่งกลับไปหาตัวอักษรได้เลยไป
ไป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 พุ่ง
และแล้วก็เป็นทีม A อีกตามเคยครับที่ออกตัวแรงแซงเป็นอันดับหนึ่ง ทีม B เอาเร็วเข้าอย่าให้น้อยหน้าละเฮ้ย เอาละครับแล้วก็มาถึงบ่อบอลกันแล้วล่ะครับรีบหาแผ่นป้ายตัวอักษรกันก่อนเลย
อ่ะเลือกมีตัวอะไรมีตัวอะไรบ้าง N N ต้องมี N
โอ้โหดูจากสีหน้าท่าทางจะเคร่งเครียดกันน่าดูเลยนะครับจริงจังอะไรเบอร์นั้น
เอาไปแปะได้เลยปะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อน
พอได้แล้วก็รีบเอามาเรียงได้เลยเหล่า Ranger
อันนี้
ไปเอาไปเอาพาราไปแปะก่อนหรือยัง
ที่สำคัญเนี่ยต้องเรียงให้ถูกและครบตามชื่อไดโนเสาร์ล่ะขาดหรือเกินมาเนี่ยเจอลบคะแนนแน่
นี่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 
แล้วตอนมาเก็บตัวอักษรน่ะผมจำได้เลยว่ามันมีคนมาขโมยตัวอักษรผมก็ไม่ได้สังเกตหรอกว่าสิ่งที่ผมส่งไปอ่ะอ้าวไม่ใช่ทีมผมออฟจุมพลครับจะมาขโมยของของผมครับคนนี้มันขี้โกงครับคบไม่ได้ คบมาได้ตั้งนานงง
เอาแล้วไงล่ะเกิดข้อพิพาทขึ้นซะแล้วจะให้อาร์มพูดคนเดียวเนี่ยมันก็จะไม่แฟร์นะครับอ่ะมาฟังความจากฝั่งออฟกันสักหน่อย
อาร์มเนี่ยนะครับเขาหยิบตัวอักษรขึ้นมา แล้วจะยื่นให้ทีมผม ทีมผมก็แบบ อืมทำไมใจดีก็เลยรับแบบไม่มีเงื่อนไขนะฮะพอเขารู้ตัวอีกทีเขาก็ชากกลับไปเฮ้ยอย่างเงี้ยคือเขาทำร้ายจิตใจเรานะ เขากำลังแบบยื่นสิ่งที่ดีให้เราแท้ๆเราก็อุตส่าห์แบบเอื้อมมือไปรับความหวังดี แต่ความหวังดีนั้นเนี่ยเขาเอาคืน เราก็อ่ะโอเคเกมแรกให้ไปก่อนนะฮะ
S A U R U S เอา S A U R U S มา S A U R U S
เฮ้ยเฮ้ย
S S S เฮ้ยมันเกินไปตัวนึง
ไปกัน ได้แล้ว อยู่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 
ไม่มันเกินไปตัวนึง
เอาตัวอะไร
ไม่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 ได้ได้ถูกแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วกดกิ่ง
และก็เป็นทีม A ที่กดกระดิ่งเป็นทีมแรกครับเฉียบตั้งแต่ออกตัวยันจบเกมเลยนะพ่อคุณ